กี่โลละ ขึ้นมากี่โล
ก็ ตอนนี้ไม่ปล่อยก็หกสิบหกสิบเอ็ดนะครับ
ขึ้นมาเยอะไหม
ก็โลสองโลครับปกติก็ไปปล่อยเด็กห้าสิบแปดห้าแปดห้าเก้า
ตอนนี้หกเอ็ด
ก็ประมาณหกสิบเอ็ดนะครับ
ชกไปสองไฟก็เท่าเดิม
ครับ
หรือว่าไม่ไม่ไม่ลงละ
ก็ไม่ลงแล้วน่าจะอยู่
อ๋อจะนี่อย่างนี้แหละอ่ะ
เต็มเต็มที่ก็อยู่นี่นะครับ
หกสิบ
หกสิบหกสิบเอ็ดนะครับไปปล่อย
ห้าเก้าน่าจะตึงละ
ตึงตึงแล้วตึง
ทำแต่ตึงถ้าทำละ
ตึงครับครับเพราะว่ามวยมันก็หยุดนานนะครับ
นี่เปลี่ยนเป็นชัดชัยนี่
ชัดชัยยังไม่ต่อยยังไม่ต่อยเลย
ยังไม่ได้ต่อยเลยใช่ไหมพี่เปลี่ยนชื่อใหม่
ครับ ครับ เปลี่ยนชื่อใหม่
งั้นเปลี่ยนเปลี่ยนกลับไปชื่อเดิมดีกว่า
<laughs>
เพราะถ้าเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ยังไม่ได้ต่อยอยู่ดี
ยังไม่ต่อยเนี่ย
เออชื่อนี้เหมือนเป็นชื่อเรียกโควิดมา
เรียกคุย <laughs> ไม่ได้ต่อยไปที่ว่าจะได้ต่อยก็ไม่ได้ต่อยงวดที่แล้วกลับมา
<laughs> เออ เออ ฟอร์มหลังๆไม่ค่อยดีเนาะ
ไม่ดีไม่
แพ้ใครบ้างพี่จำได้ไหม
มันก็แพ้โจเซฟสองครั้ง
อ่า
แล้วก็ครั้งท้าย
เฮ้ยครั้งโจเซฟนี่สองครั้ง
ครับ
ครั้งแรกหรือครั้งสองที่ได้อัดฉีดเท่าไหร่นะ ถ้าชนะ เป็นล้านเลยปะ
อ๋อ ครั้งที่สองที่ออมน้อยครับครั้งที่สอง
ไฟนั้นถ้าชนะโจเซฟได้อัดฉีดเท่าไหร่
ก็น่าเป็นล้านครับเป็นล้าน
ถ้าชนะนะ โอ้ล้านล้านเท่าไหร่ได้ล้านสองเลยไหม
ล้านล้านเอ็ดล้านสองประมาณนั้นครับ
โอ้แต่ก็แพ้
แพ้
เออเออ
ก็ ล่าสุดมันก็แพ้ใครที่แพ้น็อกอ่ะ ที่โดนนับไอ้ไอ้อะไรฟ้าประทานเหมือนกันอ่ะล่าสุดอ่ะ
ฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้ว
ใช่ใช่ครับ
มวยอาขาใหญ่ๆเนี่ยมวยของพี่ถาวรคำสิน
ครับ ครับ ครับโดนโดนนับโดนนับยกยกสามนี่ยกสี่นะ
โดนศอกมั้ง
โดนโดนศอกครับโดนนับ
ตัวนี้ศอกดี
ครับ ก็
นั่นคือไฟต์ล่าสุด
ล่าสุดจริงๆรวด
สามไฟต์หลังแพ้รวดเลย สี่
สี่น่าจะสี่ไฟต์นะครับ
สี่ไฟต์ติดเลยเหรอ
ครับมามาเพชรยินดีนี่ห้าไฟต์ชนะไฟต์เดียวคือไฟต์แรก
อ๋อ
ชนะไอ้ ไอ้นั่นไฟต์แรกเลยเปิดหัว
ไฟต์ที่สี่แพ้ใครเยอะแพ้
แพ้โจเซฟสองครั้งแล้วก็
ต้องมีก่อนโจเซฟไฟต์หนึ่ง
มัน
มีว่าไม่มี
ไม่ไม่ไม่มีครับชนะแล้วก็มาต่อยโจเซฟเลย
เออ
สองครั้งแล้วก็ แพ้ที่สุรินทร์
เออ
แพ้สุรินทร์ของมวยสสปกรณ์ตัวนึงผมจำไม่ได้ไอ้อะไรนะ แพ้นะครับแต่แต่ต่อยเพชรยินดีอ่ะ สองครั้งสามครั้งแล้ว
พี่อั๋นโขงเจียมนะ
ครับผม
ในทีมงานของพี่รันสารคาม
ครับ
มาอยู่พี่อยู่ก่อนน้องอยู่ก่อนค่ายเนี่ย
ก็มาพร้อมๆกัน เด็กมาก่อนครับเด็กมาก่อนอยู่
อ๋อมามาแบบไล่เลี่ยกันแหละแต่น้องจะมาก่อนนิดนึง
ได้เรียกกันเลย ครับผม
ใครคนดูตอนแรกพี่ดูหรือว่าพี่พี่
ก็ดูช่วยกันนะครับ
อ๋อก็มีมีพี่อั๋นโขงเจียมด้วยอาจารย์แบงค์ด้วย
ดูเทนเทรนเนอร์ ครับ ครับ
เออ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  สื่อสารลำบากไหม
ถามว่าลำบากไหม ก็ไม่ลำบากนะครับเพราะว่าอยู่อยู่อยู่กันทุกวัน
อืม อ๋อก็จะเรียนรู้โดยธรรมชาติ
ใช่ครับผม
เออไม่ค่อยได้ยิน
ก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง
พูดได้สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบ
น่าจะยี่สิบได้ครับยี่สิบ
พูดได้ยี่สิบ
ครับ
ถ้าเป็นหมอภาษาหมอเขาบอกว่าอะไร
<laughs> อืม
ภาษาหมอเขาบอกว่าอะไรต้องเป็นอะไร
อืม มันไม่ใบ้มันไม่ได้ใบ้มันก็
เออเออแต่จีบสาวเก่งมากเลยนะ
มัน
ในเฟซบุ๊ก
ครับ
อ่ะเขาโพสต์ถึงสาวๆตลอดเลยนะ
เวลา
ใช่ป่ะ
สาวเยอะสาวเยอะครับสาวเยอะอ่า
ใช่ป่ะ สาวเยอะนะใน เฟซบุ๊ก อ่ะ
ผู้สาวผู้สาวผู้สาวหลาย
ใน เฟซบุ๊ก อ่ะเห็นอยู่
เฟซเฟซในเฟซในเฟซอ่ะ
บ่มีบ่มีผู้สาว
เออ
เออเรียนไหมไม่เรียน
ไม่ไม่ได้เรียนครับมีปัญหาก็มีการสื่อสารน่าจบป
ไม่ได้เรียน
หกครับเด็กจบป หก
จบป หก ไม่จบเหรอแต่ไม่ได้ต่อมหนึ่ง
จบจบจบ ก็ไม่ต่อเพราะว่าก็มีปัญหาการสื่อสารก็ไม่ได้ต่อไม่ได้เรียน
เออเพื่อนล้อหรือว่าไงพี่
ก็น่าจะว่าอย่างนั้นก็มีเพื่อนล้อแล้วก็มันเหมือนเด็กมันมีปมนะครับมันไม่กล้าแสดงออกอยู่กับเพื่อนอยู่
เขาเขาเคยบอกไหม
ถ้าถ้าคนอื่นพูดมันก็ไม่ค่อยพูดนะถ้าเป็นคนข้างนอกอะ
อ๋อ
ถ้าเวลาอย่างพวกพี่ๆมาอย่างนี้ ก็โอเคนะแต่ถ้าคุยด้วยเด็กก็คุยแต่ว่าจะแบบว่า
เออ แต่ถ้าไม่สนิทแกไม่ค่อยคุยกับใคร
ครับไม่เด็กไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าพูดนะเหมือนมีปมอะไรสักอย่างครับ
อ๋อ เออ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 
ครับ
ก็เลยมาต่อยมวยแต่กับพี่ซีกัน
ครับ ครับก็คุย
ถ้าได้รู้จักกันจริงๆเนี่ยน้องเป็นคนอารมณ์ดีนะ
ครับก็อารมณ์ดีครับ
อ่าแรกๆมาสอนยากไหม
ก็ ยากครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะสื่อสารยังไงครับแรกๆเพราะว่า
อืม
หนึ่งการพูดถ้าเราพูดออกไปกลัวเด็กมันก็ไม่ได้ยินบ้างไม่ยินบ้างแล้วก็ นานๆไปก็เอาใช้ภาษามือ ช่วย อย่าง train train มวยตอน ซ้อมกับตอนชกนี่คนละอย่างนะครับเพราะว่าบางบางที
คน ถ้าตอน train นี่ train ยังไง
ตอน train เราก็
ก็ต้องพูดย้ำๆย้ำๆย้ำๆ
ย้ำๆแล้วก็ให้ให้ทำ
ตอน train ที่ทำอะไรบ้างเตะกระสอบล่อเป้า
ครับ แล้วก็ลงนวมอะไรทำทุกอย่างแต่ว่าเราต้องเข้าไปย้ำว่าให้ทำแบบนี้แล้วย้ำแล้วก็ใช้ภาษามือช่วย
อ่า แรกๆนี่ก็ยังยังปรับยากอยู่
ยังปรับยากแล้วเวลาไปชกก็ต้องไปดูอีกว่าเด็กมันออกยังไงเพราะเด็กส่วนมากที่มาคือต่อยตามใจตัวเอง
เออ เออ
คือเด็กอาจจะไม่ฟัง ฟังที่เราสอนที่มุม
เออ
ที่มุมไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเด็กไปต่อยอีกแบบนึงส่วนมากเด็กมันก็ต่อยถามว่าต่อยต่อยสนุกนะแต่ว่าเวลาแพ้มีแต่แพ้พลิกล็อก
เออ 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 เออ
ฟอร์มแพ้มามีแต่พลิกล็อกพลิกล็อกอย่างเดียว
เพราะว่า
เพราะว่า มวยยกสี่ยกห้าเด็กมันไม่มีลูกลูกเก๋าไม่รู้ว่าจะชนะเขาแบบไหนเด็กบางที
อืม อืม
มันเข้าไปมันไม่รู้ว่ามันแพ้หรือชนะมันมันมองมันจะรอทีมงานอย่างเดียว
อืม อืม
คือทีมงานสั่งให้เดินเนี่ย เดินปุ๊บนี่เด็กมันเป็นมวยฝีมือเด็กจะรู้ได้ว่าถ้าทีมงานบอกให้เดินให้เดินเด็กมันรู้ว่ามันจะแพ้มันออกไปมั่วเลยทีนี้มัน
อืม อืม
มันพลิกยากเวลามันไปมันมันไปทีหลังมันไปหลังเขาถ้ามันเล่นฝีมือไปเนี่ยถ้า
อืม
มันต้องดูพี่เลี้ยงครับบางทีมันมัน
อืม